ก่อนที่เรื่องราวสำคัญนี้จะเริ่มขึ้นขอเวลาสักไม่กี่วินาทีให้คุณกดติดตามช่องนี้ไว้เพราะสิ่งที่คุณกำลังจะได้ฟังต่อจากนี้อาจทำให้คุณมองเหรียญเก่าในมือคุณไม่เหมือนเดิมอีกเลยและบางทีอาจเปลี่ยนมุมมองต่อประวัติศาสตร์เงินตราไทยไปตลอดชีวิตลองจินตนาการดูนะครับย้อนเวลากลับไปกว่า 160 ปีก่อนช่วงเวลาที่สยามยังไม่รู้จักคำว่าแบงค์เหมือนทุกวันนี้เสียงโลหะกระทบกันในถุงเงินเสียงพ่อค้าเรียกลูกค้าในตลาดเสียงฝีเท้าของผู้คนในยุคที่ประเทศกำลังยืนอยู่บนจุดเปลี่ยนสำคัญของประวัติศาสตร์โลกและท่ามกลาง ภาพเหล่านั้นมีเหรียญหนึ่งที่ถูกส่งต่อจากมือสู่มือเงียบงันแต่ทรงพลังเหรียญ2 บาทพุทธศักราช 2407 ไม่ใช่แค่เงินสำหรับซื้อขายแต่มันคือหลักฐานแห่งยุคสมัยยุคที่สยามเริ่มเปิดประตูสู่โลกตะวันตกยุคที่การปฏิรูปประเทศเริ่มต้นอย่างช้าๆแต่มั่นคงเหรียญนี้ถือกำเนิดขึ้นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหากษัตริย์ผู้มองเห็นโลกกว้างก่อนใครและกล้าปรับเปลี่ยนสยามให้ก้าวทันอารยประเทศในยุคนั้นการผลิตเหรียญไม่ใช่เรื่องง่ายไม่มีโรงกษาปณ์ที่ทันสมัยเหมือนปัจจุบันทุกขั้นตอนต้องอาศัยความละเอียดความชำนาญ หารและความตั้งใจเหรียญ2 บาทนี้จึงไม่ใช่แค่โลหะที่ถูกตีขึ้นมา แต่คือผลงานของเทคโนโลยีและภูมิปัญญาในยุคเริ่มต้นของระบบเงินตราสมัยใหม่ของไทยลองคิดดูครับคนที่เคยถือเหรียญนี้อาจเป็นขุนนางที่รับเงินเดือนจากราชสำนักพ่อค้าที่ใช้มันแลกเปลี่ยนสินค้าจากต่างแดนหรือแม้แต่ชาวบ้านธรรมดาที่เก็บมันไว้ด้วยความหวงแหนเพราะในยุคนั้นเงิน2 บาทมีค่ามากกว่าที่เราคิดมันอาจหมายถึงอาหารของครอบครัวหลายวันหรือทุนตั้งต้นของการค้าขายเล็กๆสิ่งที่ทำให้เหรียญนี้พิเศษไม่ได้อยู่แค่ปีที่ผลิตแต่อยู่ที่บริบทของประเทศในเวลา นั้นสยามกำลังเผชิญแรงกดดันจากมหาอำนาจตะวันตกการมีระบบเงินตราที่เป็นสากลมากขึ้นคือหนึ่งในกุญแจสำคัญในการรักษาเอกราชเหรียญนี้จึงเป็นพยานเงียบของการต่อสู้ทางการทูตและการเมืองที่ไม่ได้ใช้ดาบหรือปืนแต่ใช้สติปัญญาและการปรับตัวสำหรับคนวัย 35 ปีขึ้นไปคุณอาจเคยเห็นเหรียญเก่าผ่านตาเคยได้ยินผู้ใหญ่เล่าเรื่องเงินพดด้วงเหรียญรูหรือเงินสมัยโบราณแต่เหรียญ2 บาทพุทธศักราช 2407 ชิ้นนี้แตกต่างออกไปมันเป็นสะพานเชื่อมระหว่างอดีตกับปัจจุบันเป็นจุดที่เงินตราไทยเริ่มเปลี่ยนจากรูปแบบดั้งเดิมไปสู่มาตรฐานที่โลก ยอมรับนักสะสมหลายคนบอกว่าเมื่อได้ถือเหรียญนี้ไว้ในมือจะรู้สึกถึงน้ำหนักที่ไม่ใช่แค่น้ำหนักของโลหะแต่เป็นน้ำหนักของเวลาน้ำหนักของเรื่องราวและน้ำหนักของประเทศชาติเหรียญที่ผ่านมือคนมานับไม่ถ้วนผ่านเหตุการณ์สำคัญทั้งความรุ่งเรืองและความเปลี่ยนแปลงบางเหรียญอาจสูญหายบางเหรียญถูกหลอมบางเหรียญหลับไหลอยู่ในลิ้นชักเก่าๆโดยไม่มีใครรู้คุณค่าและนั่นทำให้เหรียญที่ยังคงหลงเหลืออยู่ยิ่งทวีความหมายมากขึ้นทุกปียิ่งเวลาผ่านไปผู้คนยิ่งตระหนักว่าสิ่งเล็กๆอย่างเหรียญหนึ่งเหรียญสามารถเล่าเรื่องราวของ ชาติได้มากเพียงใดและนี่คือเหตุผลที่ทำให้ผู้คนวัยผู้ใหญ่จำนวนมาก เริ่มหันกลับมามองของเก่าไม่ใช่เพราะความโลภแต่เพราะความผูกพันเพราะความทรงจำและเพราะความภาคภูมิใจในรากเหง้าของตนเองเหรียญ2 บาทพุทธศักราช 2407 ไม่ได้พูดด้วยเสียงแต่มันกระซิบเล่าเรื่องราวของสยามให้คนรุ่นหลังฟังเรื่องราวยังไม่จบเพียงเท่านี้เพราะเบื้องหลังเหรียญเล็กๆชิ้นนี้ยังมีความลับคุณค่าและตัวเลขที่ทำให้หลายคนต้องนิ่งเงียบเมื่อได้รู้ความจริง เหรียญนี้ไม่ได้เป็นเพียงวัตถุสะสมแต่เป็นเหมือนกุญแจที่เปิดประตูไปสู่อดีตลองหลับตาแล้วนึกถึงสยามในปีพุทธศักราช 2407 บ้านเมืองยังเต็มไปด้วยเรือนไม้ถนนส่วนใหญ่เป็นดินผู้คนใช้ชีวิตผูกพันกับแม่น้ำลำคลองการค้าขายยังอาศัยเรือเป็นหลักและเงินตราคือหัวใจของการแลกเปลี่ยนทุกอย่างเหรียญ2 บาทในยุคนั้นไม่ได้เดินทางเพียงในประเทศแต่ยังเป็นสื่อกลางที่ชาวต่างชาติได้สัมผัสเป็นสัญลักษณ์ว่าประเทศเล็กๆแห่งนี้มีระบบมีระเบียบและมีศักดิ์ศรีเทียบเท่าอารยประเทศสิ่งหนึ่งที่ทำให้เหรียญนี้แตกต่างจากเหรียญทั่วไปคือจำนวนการผลิตที่ไม่ได้มากมายเหมือนเงินสมัยใหม่ทุกเหรียญถูกสร้างขึ้นในช่วงเวลาที่ประเทศยังอยู่ระหว่างการเรียนรู้เทคโนโลยีจากตะวันตกความผิดพลาดเพียงเล็กน้อยอาจทำให้เหรียญหนึ่งเหรียญไม่สมบูรณ์และเหรียญที่สมบูรณ์จึงยิ่งมีค่าในสายตาผู้รู้เมื่อเวลาผ่านไปเหรียญจำนวนมากถูกใช้ถูกขัดถูถูกส่งต่อจนลวดลายเริ่มเลือนแต่สำหรับนักสะสมตัวจริงร่องรอยเหล่านั้นไม่ใช่ตำหนิกลับเป็นเสน่ห์เป็นหลักฐานว่าเหรียญนี้มีชีวิตมีการเดินทางมีเรื่องราวของผู้คนซ่อนอยู่คนวัย 40 50 หรือ 60 ปีหลายคนเติบโตมากับคำสอนของพ่อแม่ ว่าให้รู้คุณค่าของเงินให้ประหยัดและให้เคารพของเก่าเหรียญ2 บาทพุทธศักราช 2407 คือบทเรียนเหล่านั้นที่จับต้องได้มันย้ำเตือนว่าเงินหนึ่งเหรียญในอดีตต้องแลกมาด้วยหยาดเหงื่อแรงงานและความพยายามของผู้คนมากเพียงใดในแวดวงนักสะสมมีคำพูดหนึ่งที่ฟังดูเรียบง่ายแต่ลึกซึ้งเหรียญที่ดีไม่จำเป็นต้องใหม่แต่ต้องมีที่มาและเหรียญนี้มีที่มาที่ยิ่งใหญ่มันเกิดในยุคที่ประเทศต้องเลือกว่าจะยืนหยัดด้วยตัวเองหรือยอมถูกกลืนโดยอำนาจภายนอกการมีเงินตราที่เป็นมาตรฐานคือหนึ่งในเครื่องมือที่ช่วยให้สยามยืนหยัดได้จนถึงวะ นั้นนี้หลายครอบครัวอาจเคยมีเหรียญเก่าเก็บไว้โดยไม่รู้ค่าวางไว้ในกล่องไม้ในตู้หรือในลิ้นชักบางครั้งถูกมองว่าเป็นเพียงของเก่าไร้ประโยชน์แต่สำหรับผู้ที่เข้าใจเหรียญ2 บาทพุทธศักราช 2407 คือมรดกทางประวัติศาสตร์ที่ไม่สามารถสร้างขึ้นใหม่ได้ยิ่งอายุมากขึ้นหลายคนยิ่งเริ่มมองหาความหมายมากกว่าสิ่งของราคาแพง เหรียญนี้ตอบโจทย์นั้นอย่างสมบูรณ์เพราะมันไม่ได้สะท้อนแค่ความมั่งคั่งแต่สะท้อนภูมิปัญญาความอดทนและการมองการไกลของบรรพบุรุษมีนักสะสมจำนวนไม่น้อยที่ใช้เวลาทั้งชีวิตตามมาหาเหรียญนี้ในสภาพที่ดีบางคนรอคอยเป็น10 ปีบางคนเดินทางไปทั่วประเทศเพียงเพื่อได้เห็นได้สัมผัสและได้เป็นเจ้าของช่วงเวลาหนึ่งของประวัติศาสตร์ความต้องการที่มากแต่จำนวนที่น้อยคือเหตุผลที่ทำให้เหรียญนี้ถูกพูดถึงอย่างไม่เคยจางหายและสิ่งที่น่าสนใจที่สุดคือเหรียญนี้ไม่ได้มีคุณค่าเฉพาะในสายตาคนไทยเท่านั้นชาวต่างชาติที่ศึกษาประวัติศาสตร์เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ต่างยอมรับว่า เงินตราในยุคนี้ของสยามเป็นหลักฐานสำคัญของการพัฒนาอย่างสันติไม่ต้องผ่านการล่าอาณานิคมเหมือนหลายประเทศรอบข้างเมื่อคุณถือเหรียญนี้ไว้ในมือคุณไม่ได้ถือแค่โลหะเอกากาแต่คุณกำลังถือเรื่องราวของการรักษาเอกราชการปรับตัวและความฉลาดของชาติหนึ่งชาติและนั่นคือเหตุผลที่ทำให้เหรียญนี้ยังคงถูกกล่าวขานจากรุ่นสู่รุ่นแต่ทั้งหมดที่เล่ามานี้ยังเป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นเพราะเบื้องหลังเหรียญ2 บาทพุทธศักราช 2407 ยังมีปัจจัยสำคัญที่ทำให้ผู้คนต้องอึ้งเมื่อรู้ความจริงโดยเฉพาะเมื่อพูดถึงคุณค่าที่มันมีในโลกปัจจุบัน เมื่อเรื่องราวเดินทางมาถึงตรงนี้หลายคนอาจเริ่มเข้าใจแล้วว่าเหรียญ2 บาทพุทธศักราช 2407 ไม่ได้เป็นเพียงของสะสมธรรมดาแต่มันคือบทสรุปของยุคสมัยหนึ่งยุคที่ประเทศต้องใช้ปัญญามากกว่ากำลังยุคที่ทุกการตัดสินใจของผู้นำส่งผลต่ออนาคตของแผ่นดินและเหรียญเล็กๆชิ้นนี้ก็เป็นหนึ่งในผลลัพธ์ของการตัดสินใจเหล่านั้นสิ่งที่นักสะสมรุ่นใหญ่ให้ความสำคัญมากไม่ใช่แค่ความหายากแต่คือความแท้ความถูกต้องและเรื่องราวที่เชื่อมโยงกับประวัติศาสตร์จริงเหรียญนี้ถูกกล่าวถึงในวงสนทนาของผู้รู้เสมอเพราะมันเป็นหลักฐานที่จับต้อง ได้ว่าสยามไม่ได้หยุดนิ่งแต่เลือกที่จะเรียนรู้ปรับตัวและยืนหยัดอย่างสง่างามท่ามกลางกระแสโลกเมื่อกาลเวลาผ่านไปผู้คนที่เคยใช้เหรียญนี้อาจจากไปแต่เหรียญยังคงอยู่ทำหน้าที่ของมันต่อไปคือเล่าเรื่องแทนคนที่ไม่อาจพูดได้เหรียญนี้เห็นการเปลี่ยนผ่านจากเรือแจวสู่เรือกลไฟจากตลาดน้ำสู่ถนนหนทางจากโลกที่เคลื่อนช้าสู่โลกที่หมุนเร็วขึ้นทุกวันสำหรับคนวัย15-65 ปีขึ้นไปหลายคนเริ่มมองหาสิ่งที่มีคุณค่าทางใจมากกว่าทางวัตถุเหรียญนี้ตอบโจทย์นั้นอย่างลึกซึ้งเพราะมันทำให้เรานึกถึงคำสอนของบรรพบุรุษว่าทรัพย์สินที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ราคาแต่อยู่ที่ความหมายและความยั่งยืนมีเรื่องเล่ามากมายเกี่ยวกับเหรียญลักษณะนี้บางคนพบมันในบ้านเก่าของปู่ย่าบางคนได้มาจากการสืบทอดโดยไม่รู้คุณค่าในตอนแรกจนวันหนึ่งเมื่อได้ศึกษาอย่างจริงจังจึงรู้ว่าของที่อยู่ใกล้ตัวมานานกลับเป็นสิ่งที่ผู้คนตามหากันทั้งชีวิตในโลกของการสะสมเหรียญ2 บาทพุทธศักราช 2407 ถูกยกให้เป็นหนึ่งในเหรียญที่สะท้อนตัวตนของชาติได้ชัดเจน มันไม่ได้โอ่อ่าไม่ได้ใหญ่โตแต่เต็มไปด้วยศักดิ์ศรีเหมือนกับสยามในยุคนั้นที่อาจไม่ได้ยิ่งใหญ่ในสายตามหาอำนาจแต่ ยิ่งใหญ่ในความสามารถในการรักษาตัวเองเมื่อคุณฟังเรื่องราวมาถึงตรงนี้ลองถามตัวเองดูว่าหากเหรียญหนึ่งเหรียญสามารถบอกเล่าเรื่องราวได้มากขนาดนี้แล้วคุณค่าที่แท้จริงของมันควรถูกวัดด้วยอะไรด้วยน้ำหนักโลหะหรือด้วยเวลาที่มันผ่านพ้นมาด้วยจำนวนที่หลงเหลืออยู่หรือด้วยบทบาทที่มันเคยมีต่อประเทศชาติคำตอบของนักสะสมตัวจริงมักตรงกันว่าเหรียญแบบนี้ไม่สามารถประเมินค่าได้ด้วยความรู้สึกเพียงอย่างเดียวต้องอาศัยประวัติศาสตร์ความหายากสภาพและความต้องการของตลาดในปัจจุบันซึ่งทั้งหมดนี้คือเหตุผลที่ทำให้เห นียอน 2 บาทพุทธศักราช 2407 ยังคงถูกพูดถึงและยังคงถูกตามหาอย่างไม่เสื่อมคลายและในที่สุดก็มาถึงช่วงเวลาที่หลายคนรอคอยตัวเลขที่สะท้อนให้เห็นว่าเรื่องราวกว่า 160 ปีที่ถูกอัดแน่นอยู่ในเหรียญเล็กๆชิ้นนี้มีพลังมากเพียงใดในโลกปัจจุบันเหรียญ 2 บาทพุทธศักราช 2407 ที่แท้และอยู่ในสภาพเหมาะสมได้รับการประเมินมูลค่าไว้สูงถึง 87000 บาทตัวเลขนี้ไม่ได้เกิดจากกระแสไม่ได้เกิดจากการโฆษณาแต่เกิดจากความเคารพในประวัติศาสตร์ความต้องการของผู้รู้และความจริงที่ว่าเหรียญแบบนี้ไม่สามารถสร้างขึ้นใหม่ได้อีกแล้วหากคุณหรือ ครอบครัวเคยพบเห็นเหรียญลักษณะนี้อย่าเพิ่งมองข้ามเพราะบางทีสิ่งที่ดูเหมือนเงียบงันอาจกำลังซ่อนเรื่องราวและคุณค่าที่มากกว่าที่คุณคิดถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้เรื่องราวที่ทำให้ของเก่ามีชีวิตและทำให้ประวัติศาสตร์กลับมาหายใจอีกครั้งอย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้เพราะยังมีเรื่องราวทรงคุณค่าอีกมากที่รอให้คุณค้นพบร่วมกัน